สวัสดีครับผมเมื่อ 2-3 วันก่อนผมได้นำเสนอวิธีการปลูกต้นไม้แบบประหยัดปุ๋ยก็คือไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับด้วย การเอาต้นกล้วยมารองพื้นหลุมแล้วก็เอาปุ๋ยพืชสดอย่างต้นแคมารองพื้นหลุมแล้วก็มีคำถามมาว่าแล้วใช้พืชอย่างอื่นได้ไหมคลิปนี้ผมก็เลยจัดทำขึ้นเพื่อเฉลยให้ฟังนะครับเอาเฉพาะสิ่งที่มีในสวนก็แล้วกันนะ พืชที่สามารถนำมารองพื้นหลุมได้ก็ต้องเป็นพืชที่มีธาตุอาหารสูงนะครับโดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนซึ่งเป็นหนึ่งในธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการในปริมาณที่สูงนะครับส่วนพืชอย่างอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันแต่เอาที่หลักๆที่เรามีในสวนลองหาในสวนเราก็แล้วกันนะครับ หนึ่งละต้นแคครับต้นแคถือว่าเป็นผักพื้นบ้าน คู่สวนคู่ครัวไทยเรามานานส่วนใหญ่นิยมบริโภคยอดอ่อนฝักอ่อนอันนี้ช่วยลดความร้อนในร่างกายแก้ร้อนในได้ด้วยนะครับและยังมีส่วนช่วยฆ่าเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยมีประโยชน์ต่อร่างกายแถมยังนำมาหั่นรองพื้นหลุมได้ด้วยนะครับทำปุ๋ยหมักก็ได้อย่างที่2ก็คือสโหนครับสโหนทุกชนิดเลยส่วนใหญ่ก็นิยมรับประทานดอกสโหนยอดอ่อนสโหนนำมาผัดมาลวกมาแกงก็ว่ากันไปสโหนเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงเหมือนกันโดยเฉพาะมีฟอสฟอรัสและแคลเซียมนะครับซึ่งจะช่วยบำรุงกระดูกและสมองแถมยังมีธาตุเหล็กบำรุงโลหิตได้ด้วยอันนี้ข้อมูลคร่าวๆนะครับแถมยังมีวิตามินชนิดต่างๆมากมายเลยอย่างที่3ครับกระถินกระถินเนี่ยก็แน่นอนว่าทุกสวนก็น่าจะมีนะส่วนใหญ่นิยมนำยอดอ่อนฝักอ่อนแล้วก็เมล็ดจากฝักแก่มารับประทานกับส้มตำกินกับน้ำพริกก็อร่อยดีการรับประทานกระถินเนี่ยจะทำให้ผ่อนคลายคลายเครียดหลับสบายนะครับ นี่คือสรรพคุณของกระถินเลยแหละ อย่างที่4ครับผักตองผักตองหรือต้นทองหลางอันนี้เป็นไม้ยืนต้นนิยมบริโภคยอดอ่อนเหมือนกันบางพื้นที่ก็เรียกผักขาวตองอันนี้ก็มีสรรพคุณช่วย ต้านเชื้อโรคหวัดไข้หวัดต่างๆได้ด้วยนะครับถือว่ามีประโยชน์มีคุณค่าทางสมุนไพรที่น่าติดสวนไว้และที่สำคัญ ใช้เป็นปุ๋ยพืชสดรองพื้นหลุมได้ด้วยหรือทำปุ๋ยหมักได้ด้วยนะครับมีธาตุไนโตรเจนในปริมาณที่สูงเหมือนกัน อย่างที่5ครับมะรุมมะรุมเนี่ยส่วนใหญ่นิยมบริโภคยอดอ่อนฝักอ่อนนะครับนำมาลวกมาต้มยำทำแกงก็แล้วแต่เมนู ของแต่ละพื้นที่นะครับส่วนคุณค่าทางด้านโภชนาการเนี่ยมะรุมเนี่ยการรับประทานมะรุมจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับแถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ ชะลอวัยได้ด้วยนะทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่มีในสวนที่ผมหามาฝาก ซึ่งมีทั้งประโยชน์ต่อร่างกายประโยชน์ทางการเกษตรก็มีโดยเฉพาะการนำมาหั่น แล้วนำไปรองพื้นหลุมก่อนปลูกนะครับตัวนี้จะช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินโดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย มีใบเขียวใบใหญ่ใบหนา มีรากเยอะแข็งแรงโตไวนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ5สมุนไพรดีที่มีประโยชน์ ใช้รองพื้นหลุมเป็นปุ๋ยพืชสดบำรุงต้นไม้ในสวนของเราก็ยังได้ลองหามาติดสวนไว้หรือมีแล้วก็ลองใช้ดูสวัสดีครับ